สวัสดีค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องการคูณและการยกกำลังกันนะคะ การคูณก็คือการเอามาบวกกันหลายๆรอบ การยกกำลังก็คือการเอามาคูณกันหลายๆรอบค่ะ นับซิอันนี้เท่ากี่สองกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือสองคูณห้าหรือว่าห้าคูณสองก็ได้ค่ะเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ก็ท่องไปก็ได้นะ
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ
โอเคสิบอันนี้ล่ะ
ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ
เท่ากันไหมอ่ะ
เท่าค่ะ
ถ้าสลับกันแบบนี้มันก็จะเท่ากันเหมือนเดิมต่อไปการยกกำลังนับซิกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองยกกำลังแปดก็คือแบบนี้แหละสองยกกำลังแปดก็คือแบบนี้ก่อนก็ได้สองสอง
สี่
เอาล่ะยกกำลังอีกหนึ่งสองสามสี่สี่ยกกำลังสี่อีกสิบหกคูณสิบหกหกหกสามหกหกหนึ่งหกบวกสามเป็นเก้าหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เป็นศูนย์เก้าบวกหกเป็นสิบห้าแล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองร้อยห้าสิบหกกว่าจะได้คำตอบหนึ่ง